องค์กรอิสระมีไว้ทำไม
ประเทศมันต้องมีสามฝ่ายใช่ไหมครับมีฝ่ายบริหารนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายยุติธรรมทีนี้เขาคิดว่ามันจะต้องมีอีกหน่วยงานเหล่านี้มาเพื่อเช็คนักการเมืองอีกทีหนึ่งมันเริ่มตอนปี
อืม
สี่สิบ รัฐธรรมนูญ สี่สิบ คนก็ค่อยๆไปเริ่มให้อำนาจของหน่วยงานนี้มากขึ้นนะครับ
แล้วพี่คิดว่าตั้งแต่ผ่านมาจนปี
อืม อืม
สี่สิบ จนถึงปี หกแปด เนี่ยนะ หกเก้า เนี่ยนะองค์กรอิสระทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพไหมครับ
ครับ ไม่ดีได้กว่านี้เยอะ
พี่ว่าองค์กรอิสระทำหน้าที่โปร่งใสไหมครับ
<laughs> รายการรายการใครกันแน่โอเคโอเค <laughs> นี่เขาเป็นงานเนี่ยโอเค
<laughs> เออ
ผมว่าชัดเจนสุดก็สตงนั่นแหละพอมันไม่มีการตรวจสอบเหมือนประมาณว่าเราสองคนถ้าเราสองคนรู้ว่าเราไม่โดนจับแน่ๆเราจะทำเลวแค่ไหนก็ได้จริงไหมอ่าจะกินเหล้าเมายาจะขโมยของก็ได้เพราะเรารู้ว่าไม่โดนจับแน่ๆ
อา ก็ได้เออ อืม
ผมว่าหลักการประมาณนี้คือกกตสตงศาลรัฐธรรมนูญคือมันมันอยู่เหนือทุกอย่างไปหมดเลยไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะครับแค่ต้องการว่าเฮ้ยแค่ <laughs> ต้องบอกว่าเฮ้ยเขียนใหม่เถอะแล้วก็ทำให้กติกามันแฟร์นะครับ
อืม ครับ
อืม
พี่ว่าการที่เราออกมาวิจารณ์แบบเนี้ยมันมีผลดีหรือผลเสียกับเราไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพูดถึง South East America อยู่ตอนนี้
<laughs> โอเค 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 งั้นเราจะพูดต่อไปอ่าครับ
ไปต่อไป
ครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วพี่ดิวผมว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะที่อาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะค่อนข้างหมดหวังเขาหมดหวังกับการการเมืองไทยรู้สึกว่าเขาเลือกกี่ครั้งก็ไม่เห็นเปลี่ยนเลยคนที่เขาเลือกก็ไม่ได้ไปบริหารคือจนบางทีอาจจะถอดใจมีอะไรอยากจะสื่อสารกับคนกลุ่มนี้หน่อยไหมครับ
อืม ใช่ จริงๆอ่ะผมก็จะบอกว่าผมก็เป็นหนึ่งใน
อืม
คนที่รู้สึกผิดหวัง เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะผมก็เชียร์คุณพิธาเนอะแล้วก็เลือกคุณพิธาทั้งสองใบ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยได้ สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยคิดว่าประเทศไทยน่าจะมีความเจริญแล้ว และอยู่ๆคุณพิธาก็โดนตีตกไปกระเด็นออกไปนอกสภาเฉยเลย
อืม อืม
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ที่ผิดหวังท้อแท้ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยปลายอุโมงค์เนี่ยมันมันก็ยังมีแสงอยู่ แล้วก็ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นวันที่ดำมืดไปไปตลอด ยังไงวันหนึ่งถ้าเราเรายังมีหวังและเรายังสู้อยู่ ผมคิดว่าอะไรๆมันก็น่าจะดีขึ้น วันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราครับ
ขออีกกลุ่มได้ไหมครับพี่ดิวกลุ่มนี้คืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า
อ่า
swing vote หรือ undecided คือคงคงไปแหละวันที่แปดแต่ไม่รู้จะเลือกใครดีรอบนี้
อ่าอ่าอ่า เลือกไม่เลือกใคร คือผมคิดว่าอย่างนี้สำหรับผมอ่ะไม่สามารถชี้นำใครได้ ผมคิดว่าประเทศนี้คือประชาธิปไตย
อืม
ฝ่ายไหนได้คะแนนเสียงข้างมาก ผมเคารพทุกเสียงเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
แล้วก็คิดว่าทุกคนที่จะไปเลือกเนี่ยคงทำการบ้านมาดีที่สุด ดีของเรากับดีของเขาอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพทุกเสียงก็สำหรับคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านของเราเนี่ยนะ
อืม
ก็ร่วมกันออกมาใช้ใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด
อืม
เลือกใครก็ได้ เลือกใครก็ได้ ทุกคนมีมีมีเสียงของตัวเอง
อืม
มีเสียงของตัวเอง one man one vote